ทำไมพี่สลันถึงคิดค้นชุดปลูกผักนี้ขึ้นมาคะพี่
ก็คืออยากจะสนับสนุนให้คนที่มีพื้นที่น้อยๆ เช่นในคอนโด หรือว่ามีบ้านพื้นที่แคบๆอย่างเงี้ยสามารถปลูกผักทานได้
เมื่อกี้ชูได้ยินพี่พูดถึงตัวสารละลาย มันคืออะไรคะ
ไอสารละลายตัวนี้นะครับก็คือสารละลายที่มีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืช เช่นธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งเราจะต้องมีสัดส่วนของธาตุอาหารพวกนี้เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิด เพราะว่าพืชแต่ละชนิดต้องการธาตุอาหารไม่เท่าเทียมกันละครับ
มันเป็นอันตรายกับสุขภาพไหมคะ
ถามว่าอันตรายหรือไม่อันตรายเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้ หลักการเวลาเราปลูกเนี่ยถ้าเราต้องการลดปัญหาเรื่องของสารตกค้างในพืชเนี่ยนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ย เราจะใช้วิธีการลดปริมาณสารละลาย คือใช้น้ำเปล่าก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณ 3 วัน จะลดปริมาณไนเตรตตกค้างเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า 50% สิ่งเหล่านี้เกษตรกรควรจะต้องเรียนรู้ แต่เราผู้ผลิตเนี่ยเราต้องคำนึงถึงผู้บริโภค
การปลูกผักแบบ hydroponic จะไม่สิ้นเปลืองค่าไฟอีกต่อไป เพราะเรานำพลังงานทดแทนเข้ามาช่วยลดค่าใช้จ่าย แถมยังตอบโจทย์ให้กับผู้ที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย ก็สามารถปลูกผักไว้ทานเองได้แล้วค่ะ